นิธินะคะ จากกรุงเทพอยู่ในสายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณนิธิคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ อยู่ตรงบางปะกอกราชบูรณะเนาะ
ฮัลโหล ครับ ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้มาร้องทุกข์อะไรคะคุณนิธิ
ครับเรื่องขอความช่วยเหลือครับแล้วก็แนวทางปฏิบัตินะครับเนื่องจากไอ้ข้างบ้านนะครับเขามาสร้าง โรงงานเป็นการเมนต์นะครับ เราก็จะเอาโรงงานเนี้ยเป็นโชว์รูมด้วยแล้วก็เป็นบ้านด้วย
ค่ะ
แล้วไอ้สถานที่มันจะเป็นตึกแถว3คูหา สูง5ชั้นนะครับที่เขาจะสร้างเนี่ยนะครับ3ชั้น3คูหา5ชั้นแล้วก็มีชั้นลอยด้านบนอีก ของเก่ามันก็จะเป็นตึก เตี้ยๆครับ2ชั้นแล้วก็ทุบออกแล้วก็สร้าง
โอเคโอเคพี่นิติศ
ขึ้นไปครับ
คุณนิติศอยู่เขตไหนกทม
ราชบูรณะครับ
ราชบูรณะนะ
ราชบูรณะนะเขามา
อ่า
บ้านเรานี้เป็นบ้านแบบไหนบ้านเราครับบ้านอาศัย
บ้านอาคารพาณิชย์ครับ
บ้านเป็นร้านอาคารพาณิชย์แล้วข้างๆเขามาทำการก่อสร้างใช่ไหมจะเป็นการเม้นทงทอผ้าอะไรพวกนี้เหรอ เย็บจักรเย็บผ้านี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขา
ใช่ครับ
กำลังทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เรื่องราวตรงนี้ผ่านมา2 ปีครึ่งแล้วครับที่เขาสร้างโรงงานแล้วก็ทุบ
โอ้โอ
ตอนแรกมันเป็น
อืม
้
2ชั้นเขาทุบออกใช่ไหมครับแล้วก็สร้างขึ้นไป5ชั้นแล้วก็มีชั้นลอย
โอเค ต่อเติม
แล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยมัน
สร้างโรงงาน
ไม่ได้มาตรฐานนะครับก็ทุบออก พอทุบออกรอบนี้
อืม
บ้านผมได้รับความเดือดร้อนตลอด2 ปีครึ่งครับ แล้วตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่คือว่า
อืม
เสาของบ้านเนี่ย มันแตกครับแล้วก็มีรอยร้าว
คุณนิติศคุณเคยได้ร้องทุกข์ต่อสำนักงานเขตราชบูรณะไหม
ราชบูรณะ อืม
ก็ไปล่าสุดเนี่ยครับ เพิ่งเมื่อวานนี้ครับ
เขตเขาทำอะไรบ้าง
เขาก็มาเรียก คนข้างบ้านนะครับแล้วก็ช่างทุกตึกมาคุยกันครับ
ผมถามคุณนิติศก่อนตั้งแต่2 ปีมาเนี่ยคุณเคยได้ร้องทุกข์เรื่องนี้ไปที่สำนักงานเขตไหมนอกจากเมื่อวานเนี้ย เคยไหม
ไม่เคยครับ
โอเคคุณนิ่งใจมากนิ่งนอนใจแล้วตลอดเวลาที่เขามาทำการก่อสร้างดัดแปลงต่อเติมอาคารเนี้ยนะครับ
เมื่อวานนี้เองเนาะ
ครับ
ทางตัวแทนของบริษัทหรือว่าเจ้าของเนี่ยเคยมาคุยกับคุยเคยชดใช้เคยดูแลรับปากอะไรกับคุณบ้างไหม
เคยมาตั้งแต่ตอนที่จะสร้างอะครับ
แล้วก็ไม่
แล้ว
อืม
ได้คุยกันอีกเลยแล้วคุณก็อยู่ด้วยความอดทนที่เขามาทุบมาตีมาใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ ไม่ครับ คุยกับเขาตลอดครับตอนแรกอะตอนแรกๆที่เขากำลังสร้างอยู่คุยกับเขาตลอดแต่เขา ก็รับปากว่าจะดูแลทุกอย่าง ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
แล้วเขาดูแลไหม
เราก็อดทนไปไหนๆจะเป็นเพื่อนบ้านกัน
มีสัญญาอะไรกันบ้างไหมบันทึกกันบ้างไหมที่พูดนั่นน่ะ
แต่ทีเนี้ย ไม่เคยครับ
โอเคจบแค่นี้ก่อนจบแค่นี้ก่อน
ก็มีอัดเสียงอะไรไว้บ้างครับ
คุณนิธิครับจบแค่นี้ก่อน สิ่งที่คุณควรทำนะ เรื่องนี้นะ คุณต้อง ไปแจ้งความเป็นลายลักษณ์อักษรแจ้งบันทึกประจำวันไว้หน่อยที่โรงพักนะสน.อะไรตรงนั้นข้างบ้านคุณนะ
คุณนิธิคะ
ครับแจ้งแล้วครับ
แจ้งแล้วโอเค
ทางตำรวจเขาบอกว่าให้ไปที่เขตที่โยธา
คุณนิธิ คุณนิธิคุณได้แจ้งแล้วบันทึกประจำวันไว้แล้วยังว่ามันเสียหายจากการก่อสร้างนะบันทึกไว้ยัง
ก็แจ้งไว้แล้วครับ
โอเคดีมากเดี๋ยวไปคุยท่านดลจิตเสรีรักษ์ผู้อำนวยการเขตราษฎร์บูรณะนะครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผอคะ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
รบกวนท่านด้วยครับท่านครับคุณ นิธิเนี่ยอยู่ซอยอะไรตรงนั้นน่ะ
ใกล้ๆกับซอย10นะครับอยู่ใกล้ๆกับคอนโดทองถวิลครับ
ถนนอะไรเนี่ยตรงนั้น
ถนนราชบูรณะครับ
ถนนราชบุรณะใกล้ซอย10นะ
ใช่ครับ
ท่านครับมันมีการ ก่อมันมีการดัดแปลงต่อเติมอาคาร นะครับอยู่ประมาณ2 ปีแล้วท่านครับคุณดลจิตนี่ก็คือคุยกับบริษัทที่เขามาทำที่จะทำเป็นที่เย็บผ้าการเมนต์นะท่านนะ
ครับ
ทีนี้ก็คุยกับเพื่อนบ้านทีนี้คุณ
ครับ
นิธินี่ด้วยความ หวังดีว่า เขามาอยู่ตรงนี้มาติดกันเราอยู่เป็นอาคารพาณิชย์เขามาอยู่ต่อเติมดัดแปลงอาคารต่อสูงขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านกันก็ไม่อยากมีปัญหาก็คุยกันด้วยดีมาโดยตลอดแต่ระหว่างการดัดแปลงต่อเติมอาคารเนี่ย สร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ
นิธิ
นิธิมาตลอด
ค่ะ
แล้วไม่เคยไปร้องทุกข์ต่อสำนักงานเขตเลย
2-3 ปีแล้วเนาะ
สองปี
อ๋อ 2 ปี
ทีนี้ก็พอมันหนักข้อเข้าไม่ไหวก็เลยไปแจ้งความไว้เป็นประจำวันมาที่โรงพักเบื้องต้นแล้วเมื่อวานนี้ก็ไปที่สำนักงานเขตนะครับร้องทุกข์ให้เขตได้ทราบเป็นครั้งแรกในรอบ2 ปีเลยครับท่านครับ จึงอยากให้ท่านได้ให้โยธาช่วยตรวจซึ่งโยธาเข้าไปตรวจสอบแล้วใช่ไหมคุณนิธิเบื้องต้นใช่ไหม
ครับ
ครับใช่ครับ
เข้าไปดูเบื้องต้น
ก็เขามาดูแล้วแต่เขาว่าเขาทุบออกไปแล้ว มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับโยธาแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับปัญหาตอนนี้คือบ้านคุณร้าวถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
บ้านร้าวเสียหายนะครับ ท่านดลจิตครับจะทำยังไงได้บ้างครับกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างตรงนี้ครับท่านฮะ
ครับ ครับในกรณีนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยได้รับรายงานจากทางฝ่ายโยธาว่าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
บริษัทที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ต่อเติมอาคารด้านหลังนะครับซึ่งการอนุญาตเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้ก็ต้องรื้อนะครับแต่การรื้อเนี่ยทราบมาว่าการรื้อเนี่ยทำให้
อืม อืม
ผนังบ้าน ที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยนะครับ
ครับ
แตกร้าว นะครับ
เสาครับ
ก็เจรจาให้ทางเจ้าของอาคารที่ทำการต่อเติมดัดแปลงอาคารนั่นนะครับ ในเบื้องต้นนะครับให้พูดคุยกับทางฝ่ายผู้เสียหายแล้วก็ให้เยียวยาคือชดใช้ค่าเสียหายหรือซ่อมแซมในส่วนที่ ชำรุดแตกร้าวนะครับซึ่งได้รับทราบว่าทางผู้ต่อเติมอาคารเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยินดีที่จะดำเนินการให้นะครับในเบื้องต้นได้รับรายงานมาแบบนี้นะครับ
ครับ เขาขออนุญาตดัดแปลงต่อเติมอาคารถูกต้องตามกฎหมายไหมครับท่าน
ในส่วนนี้อนุญาตไม่ได้ครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยอาคารด้านหลังเนี่ยมัน คือการขออนุญาตต่อเติมอาคารเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ในวิสัยที่สามารถกดอนุญาตได้ไม่ขัดต่อกฎหมายจะอนุญาตแต่ถ้าในส่วนที่อนุญาตไม่ได้เพราะว่ามันขัดต่อกฎหมายเนี่ยจะอนุญาตไม่ได้ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้รับรายงานว่าเป็นส่วนที่ไม่สามารถอนุญาตได้นะครับก็เลยไม่ได้อนุญาตนะครับแต่ว่าทางผู้
อืม
เขาได้ดำเนินการต่อเติมอาคารไปซึ่งทางเขตเนี่ยก็ให้เขารื้อถอนเพราะว่าไม่สามารถอนุญาตได้
ครับ อ๋อ
ซึ่งการรื้อถอนเนี่ยในขั้นตอนของการรื้อถอนของเจ้าของอาคารเนี่ยนะครับทำให้เพื่อนบ้านนะครับได้รับผลกระทบจากการรื้อถอนตามที่
อ๋อ
คุณนิธิหรือเปล่าครับที่แจ้งใช่ไหมครับ
อ๋อ นิทิ ศใช่ใช่ใช่ก็แสดงว่าเขาได้รับผลกระทบจากการรื้อถอนใช่ไหมท่านอ้าวก็นี่
ใช่ครับถ้าตาม ครับ ครับ
ซึ่งแสดงว่าพอรื้อถอนเสร็จปั๊บเขาจะต้องทำอะไรต่อไหมครับท่านครับหรือว่าเขายุติไปเลย
ครับ ก็พอรื้อถอนคือส่วนนี้รื้อถอนเนี่ยมันต้องรื้ออยู่แล้วเพราะว่าอนุญาตไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับครับ
ส่วนเขาจะทำอะไรต่อไปเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายหรือว่าซ่อมแซมให้แก่ผู้ได้รับความเสียหายซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของ
อืม
ทางแพ่งและเป็นเรื่องของระหว่าง
ระหว่างคู่กรณีแล้วใช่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 
คู่กรณีครับ แต่ทางสำนักงานเขตก็คงไม่ได้ทอดทิ้งนะครับก็คงจะ
ผมก็เลยคิด
นัดเจรจาไกล่เกลี่ยให้
ครับ ช่วยทีนะท่านนะผมเข้าใจว่าเจ้าของตึกตรงนั้นถ้าต่ออะไรไม่ได้เขาก็ต้องยังเป็นเจ้าของที่อยู่ทีนี้คุณทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะคุณจะทำอะไรต่อไปเนี่ยคุณก็ต้องเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายหรือสร้างหลักประกันให้เขาก่อนว่าผู้ที่อยู่ข้างเคียงต้องไม่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างหรือการทำใดๆของคุณจากการขออนุญาตการก่อสร้างจากนี้ต่อไปนะครับงั้นฝากท่านผอ.ถ้าเป็นไปได้ช่วยเจรจา
ในภายหลังนะครับ
กับผู้ที่ดำเนินการ
ครับได้ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเงื่อนไขว่าคุณจะมาขอถ้าคุณจะดัดแปลงต่อเติมก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องถูกไหมครับท่านครับ
ครับ ถูกครับถูกครับ
เอาละคุณนิธิ
แต่ว่าอนุญาตไม่ได้อยู่ครับเพราะส่วนนี้เนี่ยกฎหมายเขาคือถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยกฎหมายจะบอกว่าต้องเว้นไว้นะครับต้องมี
ครับผม
ครับ
ห่างจากผนังเพื่อนบ้านเนี่ยด้านหลังอาคารด้านหลังเนี่ยอย่างน้อย 2 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมค่ะ
ท่านครับมันคือมันมีส่วนที่ผิดต้องหรือกับส่วนที่เขาขออนุญาตถูกต้องอยู่ที่เขาต้องทำต่อมันเป็นสองส่วนอยู่ไหมท่าน
ตัวผมเองยังไม่เห็นที่เกิดเหตุนะฮะในส่วนนี้ยังไม่สามารถตอบท่านได้ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นส่วนที่อนุญาตที่อธิบายไปในเบื้องต้นส่วนไหนที่อนุญาตได้ก็อนุญาตท่านก็ต้องทำในส่วนนั้นเท่าที่อนุญาตได้และก็การต่อเติมอาคารเนี่ย
โอเค ครับ ครับ ครับ
เมื่อได้รับอนุญาตแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับก็ต้องหาอะไร
ครับ
ป้องกันไม่ให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบจากฝุ่น
ครับ
ละอองนะครับหรือว่าไม่ให้เพื่อนบ้านได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากเสียงที่ดังเกินไปอะไรทำนองนี้นะครับ
ซึ่งเขาต้องให้หลักประกัน
ซึ่งเขาจะต้องจัดให้มี การป้องกัน
นะซึ่งเขาต้องให้หลักประกันใช่ไหมท่านครับว่าคุณก่อสร้างทำดัดแปลงต่อเติมคุณทำไปแต่ต้องไม่ทำให้เกิดผลกระทบกับผู้ข้างเคียงไม่เช่นนั้นเนี่ยท่านใช้อำนาจของท่านในสั่งให้ยุติการดำเนินการไปได้ก่อนจนกว่าคุณจะต้องมาเยียวยาดูแลอย่างนี้ถูกไหมครับท่านครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับจนกว่าเขาจะได้รับการเยียวยาและหรือหาทางแก้ไขผลกระทบดังกล่าว
โอเค โอเคคุณนิติ
นะครับถึงจะทำ
ค่ะ
ครับคุณนิติ
ต่อไปได้
คุณนิติ
ครับ
นะเขาก็ไอ้ที่เขารื้อก็รื้อไปแล้วแล้วก็ที่ผลยังผลได้รับผลกระทบเดี๋ยวท่านผอ.นะท่านจะช่วยดูตรงนี้ให้
ครับพี่ ครับ
นะได้เจรจากับทาง
ตอนนี้บ้านอยู่อาศัยผมกลัวทุกวันเลยครับพี่กลัวมันจะถล่มลงมาเพราะมันแตกสามเสาเลยครับ
ที่เขา โอ
ต้องมีถ่ายรูปไว้ก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะบ้านก่อนด้วยแล้ว
้ใช่ไหมใช่ไหมกว่า
มีตลอดการก่อสร้างนี่แบบ
ก็
ไม่ได้มาตรฐานมากเลยครับ
ต้องให้เขาหยุดเลยถ้างั้นท่านผอ.อาจจะต้องหยุดแล้วก็สร้างหลักประกันหรือนะแต่บางเขตที่ผมเจอนะ
อ๋อ ค่ะ
เขาผู้ที่มาทำและทำให้ข้างบ้านเดือดร้อนเนี่ยนะเขาเข้าใจเลยแหละแต่มันไม่รู้จะแก้ยังไงนะแต่เขาจะต้องสร้างเขาเลยไปเช่าที่อยู่ให้ไปอยู่โรงแรมเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ให้ไปอยู่โรงแรมนะที่เขตคลองเตยให้ไปอยู่โรงแรมเลยนะแล้วเขาทำเสร็จปั๊บแล้วเขาก็ซ่อมบ้านให้ใหม่หมดเลย
แล้วก็ซ่อมแซมให้ ค่ะ โอ
อย่างนี้ตามเงื่อน้ไขแต่กรณีที่เราอยู่ไปแล้วเขามาทำให้บ้านเราพังเสาเราแตกแล้วนี้เราอยู่จะอยู่ต่อไปยังไงวันนี้ต้องบอกท่านผอว่า
ผมต้องควักเงินซ่อมบ้านไปเป็นจำนวนมากเลยครับจนตอนนี้เดือดร้อนมากเงินทองที่จะใช้จ่ายก็ลำบากครับ
อืม
ซ่อมไปซ่อมมาจะเป็นล้านแล้วเนี่ยครับ
แต่ก็ แต่คุณนิธินี่อยู่ได้มา2
โอ้
ปีแล้วเนาะเพิ่งจะ
ใช่ใช่ใช่ซ่อมเป็นล้านแล้วด้วยท่านฝากท่านผอนะท่านนะ
เขาอดทนให้เขา
ได้ครับครับ
ฝากท่านผอนะท่านนะน่าจะยุติได้ว่าคือต้องบังคับให้ทางผู้รับเหมาก่อสร้างต้องยุติการกระทำไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
จนกว่าคุณจะต้องเยียวยาดูแลแล้วก็สร้างหลักประกันว่าสิ่งที่คุณทำจะไม่กระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยข้างเคียงนะท่านนะ
ครับได้ครับ
ขอโทษนะครับพี่
ครับ
ครับ
ตอนนี้เขาทุบออกไปแล้วนะครับ
เข้าใจตรงนั้นทุกบอกแล้วแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาเนี่ยเดี๋ยวท่านผอจะช่วยดูให้ช่วยเจรจาให้แต่ส่วนอื่นที่ก็ยังมีส่วนอื่นที่ก็ต้องทำอีกไหมอ่ะ
ได้ครับพี่ โอ้เขาทุบออกไปเขาต้องมาสร้างใหม่อะครับพี่
อืม
นี่ผมฟังไม่ไหวครับผมไม่มีเงินไปจ่ายแล้วครับ
ถ้าจะสร้างใหม่นี่ ถ้าจะสร้างใหม่ ถ้าทุบตรงนี้แล้วมาทำใหม่ดัดแปลงใหม่หรือทำใหม่หรือสร้างใหม่เขาก็ต้องขออนุญาตท่านผอ.ทีนี้พอขออนุญาตปั๊บก็เป็นเงื่อนไขแหละที่ท่านผอ.บอกท่านคุณไปซ่อมบ้านเขาก่อนนะโอเคถ้างั้นตามนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เรามันไม่ค่อยไหวเลยครับ
นะครับ
เพราะกลัวเสาบ้านจะถล่ม
ครับฝาก นะเดี๋ยวท่านผอ.จะดูให้นะคุณนิธิ
ครับ
นะครับเดี๋ยวติดขัดยังไงเดี๋ยวเราประสานนะเดี๋ยว ขอเบอร์ท่านผอ.ให้คุณนิธิหน่อยนะท่านนะจะได้ติดต่อกันเพิ่มเติมนะครับท่านครับ
ครับผมได้ครับ
คุณนิธิถ่ายรูปถ่ายอะไรให้ชัดเจนนะครับทำคลิปได้ด้วยก็ยิ่งดีนะไปมอบให้ท่านผอ.เพิ่มเติมนะจะได้รู้ความเป็นมานะ
ครับ
แล้วคุณก็อดทนมาก2 ปีเพื่อนมาทำอยู่ข้างบ้านเนี่ยไม่ร้องสักแอะ
ได้ครับ
เสียเงินไปเยอะด้วยนะ
หนึ่ง พอวันหนึ่งเพื่อนมารื้อถอนในที่เขตเขาสั่งอะนะ
ค่ะ
ก็กระทบขึ้นมาเอาละครับขอบคุณท่านผอ.
ค่ะ
ผมจับยอมเฉยครับผมไม่รู้จะทำยังไง
ดลจิตเสรีรักษ์นะท่านนะ
ขอบคุณค่ะท่านผอค่ะ
ครับครับ
ขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับเดี๋ยวทีมงานขอเบอร์ให้กับคุณนิธิด้วยนะเบอร์ท่านผอ.นะ
เขตราชบูรณะ ค่ะ